ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ชัดสมุนไพรก็มีสมุนไพรแปลกๆอีกชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมปลูกไว้นานแล้วครับเลย มาแยกใส่ถุง ปลูกไว้เยอะนะครับ สมุนไพรชนิดนี้ก็ น้อยคนที่จะรู้จักนะครับ เพราะว่า ปู่ย่าตายายผมเป็นหมอ สมุนไพรพื้นบ้านนะครับ ก็เลยได้ความรู้มานะครับเลยเก็บไว้ สมุนไพรชนิดนี้ก็อยู่ในป่าลึกนะครับป่าดิบชื้น ป่าลึกเลย ก็ได้มาแล้วทีนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อันนี้คือว่านว่านหยุดนะครับ ลักษณะหัวของเขานะครับเขาเอกลักษณ์เขาจะไม่เหมือนสมุนไพรทั่วไปนะครับ นี้เดี๋ยวผมจะมาบอกสรรพคุณนะครับ ว่านหยุดนะครับ หรือว่านเยี่ยวหยัด หรือว่านฉี่เล็ดนะครับ สรรพคุณก็ สุดยอดมากเลยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมว่านเยี่ยวหยัดกันหรือว่านเยี่ยวเล็ดนะครับ สมุนไพร ทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับที่ช่วยรักษาสุขภาพ สุภาพสตรีนะครับหรือว่าสุภาพบุรุษที่มีอาการเยี่ยวเล็ด เยี่ยวหยัด หรือฉี่ไม่หยุดนะครับ หรือฉี่ฉี่แล้วก็ยังค้างนะครับยังค้าง เวลาจะลุกขึ้นก็ยังมีเล็ดเปียกกางเกงนะครับ สมุนไพรตัวนี้ก็มีสรรพคุณทางยาที่ดีมาก โดยวิธีการใช้นะครับ เราจะใช้ว่านเยี่ยวหยัดประมาณสามข้อนิ้วนะครับ สามข้อนิ้วนี้ก็ประมาณสามข้อนิ้วนะครับแต่เรา วันนี้เราผ่าให้ดูนะครับ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือว่าน ว่านหยัดว่านหยุดนะครับ ว่านชี ก็ให้ดูกันไปว่าศึกษากันนะครับเพราะว่าลักษณะ หัวนะครับเขาจะมีขนแบบนี้นะครับ มีขนแบบนี้ กลิ่นเขาจะคล้ายๆกับ ว่านว่านชักมดลูกนะครับกลิ่นเดียวกันแต่ว่า กลิ่นเขาจะอ่อนกว่านะครับ โดยวิธีการใช้เราก็ใช้ว่านเยี่ยวหยัดนะครับประมาณสามข้อนิ้วนะครับว่าน ชักมดลูกประมาณสองแผ่นแค่นี้นะครับ นี่ว่านชักมดลูกนะครับ สองแผ่น แล้วก็ใช้ข่าหดผสมไปด้วยนะครับ สามชิ้นนะครับอันนี้ข่าหดข่าหดนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวหอมมากนะครับข่าหดตัวนี้หอมมาก นะครับ
ใบเตย
แล้วก็มีใบเตยอีกสามใบนะครับ ใบเตยสามใบแล้วก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับ จะช่วยรักษาอาการมดลูกด้วยนะครับมดลูกโตมดลูกบวมนะครับมดลูกอักเสบ ฉี่ไม่สุดนะครับ ฉี่ไม่คล่องนะครับ สมุนไพรที่เรากล่าวมาทั้งสามชนิดนี้ก็ ไม่มีผลข้างเคียงต่อไตนะครับ ไม่มีผลต่อร่างกายเพราะฉะนั้น การใช้เรา ก็ควรดื่มเช้ากลางวันเย็นนะครับหลังอาหาร ครั้งละหนึ่งแก้วนะครับ ดื่มตอนอุ่นๆนะครับ ครั้งละประมาณเจ็ดวันต่อครั้งนะครับต่อการต้มนะครับ ถ้าเราไม่เป็นไรแล้วเราทานไปแล้วเราไม่เป็นไรแล้วไม่มีโรคบริแทรกซ้อนก็ ไม่ต้องดื่มนะครับไม่ต้องดื่มติดต่อกัน ถ้าเราจะมีอาการแบบนั้นขึ้นมาใหม่แล้วก็ กลับมาดื่มใหม่นะครับสมุนไพรชนิดนี้จะไม่มีผลข้างเคียงเลย วิธีการต้มก็คือใช้ว่านเยี่ยวหยัดนะครับที่กล่าวไปข้างต้นแล้วก็ประมาณ น้ำลิตรครึ่งนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเติมน้ำอีกนะครับเวลาเราต้มแล้วก็ใช้ใบเตยสามใบว่านชักมดลูกสองแผ่นนะครับ ว่านเยี่ยวหยัดสามข้อนิ้วอย่างที่บอกไปแล้ว ต้มน้ำแค่พอเดือดนะครับ กิน กินได้ถึงเจ็ดวันนะครับไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มนะครับ ทุกอย่างก็จะปกติเหมือนเดิม อย่าง ที่เยี่ยวหยัด เยี่ยวเล็ดก็จะไม่มีเยี่ยวเป็นฟองนะครับ แล้วเราก็ทำงานของมดลูกระบบการทำงานของมดลูกก็จะดีขึ้นนะครับ การใครที่มี ตกขาวนะครับ ตกขาวก็จะปกตินะครับ จะไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นมากมากเลยนะครับ แล้วก็น้ำมวลฮอร์โมนของผู้หญิง ก็จะมาทำงานตามปกติได้นะครับ อีกอย่างก็จะไม่มีอาการเครียดนะครับ แล้วก็จะให้ใช้ว่านเยี่ยวหยัดรักษาได้ดีมากนะครับ ถ้าใครสนใจก็ หรือจะเอาไปขยายพันธุ์ก็ได้นะครับ ขยายพันธุ์ เพื่อเป็นการที่ เขาไม่ สูญพันธุ์ไปนะครับหรือท่านใดต้องการไป ใช้หัวไปทำยาก็ติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ได้นะครับ เพราะว่าสมุนไพรชนิดนี้ก็ ไม่มีโพแทสเซียมนะครับไม่มีผลข้างเคียงต่อไตนะครับไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายช่วยรักษาสุขภาพได้ดีอีกนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ หรือผู้สูงวัยผู้สูงอายุก็สามารถทานได้นะครับ เพราะมีรสจืดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ เพราะว่าสมุนไพรชนิดนี้ไม่ได้อยู่ พื้นล่างพื้นป่าทามป่า แห้งแล้งนะครับ อันนี้อยู่ป่าดิบนะครับ โอเคครับ ชอบใจก็กดติดตามอย่าลืมกระดิ่งด้วยนะครับ ชัชสมุนไพรครับผม